สวัสดีค่ะพบกับดีค่ะชิเล่ลิซ่าค่ะเย่ วันนี้นะ เราจะมา กิน ยอปัง นั่นแหละนะคะก็จะเป็นประมาณนี้โอ้โหบังหน้าหมดเลย
ช่วยเป็นเพื่อนน่ะช่วยบ่ได้ละเราล้างหน้ามันดูมันวิทย์ตัวคนเดียวเป๊กเลย
ขอที่วางแป๊บหนึ่งนะคะ โดยใช้หนังสือวางนะคะ
แข่งยาสั้นเลยนะเนาะอันเล็กๆเนาะ
เพราะว่า ไม่มีที่ตั้งกล้องหรอกที่ตั้งกล้องที่เอามาด้วย
มีไข่แล้วกันเนาะ เล็กๆอย่างยาสั้นนะเนี่ย
เอามาสิขี้เกียจก็อยู่บ้านนี่
ยาสั้นกับเล็กๆตรงเนาะ
ที่ตั้งกล้องแต่ว่า ไม่อยากไม่อยากเอาที่ตั้งกล้องมาตั้ง
เอาไหมจ๊ะ
ไม่ขี้เกียจ ขี้เกียจนะนะอยู่ไหนไม่รู้ทำหายให้ ทำออกสิ กินมะพร้าว มะพร้าวลูกโตดู โอ้ no ขอโทษค่ะ เราพูดภาษาอังกฤษเก่งวันนี้เราก็สอบอังกฤษมาแล้ว เราจะมาทำอะไรสักอย่างดู นี่ขี้อะไรไม่รู้นะ ขี้เฮียนนะ บูม เรามาแกะกันเลย การโคะแคะโคะแคะ มันลื่น ไม่ได้ ฮะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ มา ลุยต่อ ชิงชิงใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะปิดเทอมวันที่สิบเจ็ดมีนาคมค่ะอาทิตย์นี้เลยนะคะ เย้ no ก็วันพรุ่งนี้เราก็จะกินเลี้ยงกันนะคะ กินเลี้ยงที่โรงเรียนนะคะแล้ววันพฤหัสก็เรียนหนังสือแล้ววันศุกร์ก็เป็น วัน อ่า เปิดบ้านวิชาการนะคะ แล้ววันประชุมผู้ปกครองวันที่สามสิบเอ็ดนะคะแต่โรงเรียนเราปิดวันที่สิบเจ็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะปิดไม่ทันนะเอ้ยเดี๋ยวจะปิด ที่เรา เราปิดก่อนเลย แล้วให้ผู้ปกครองมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือว่า ไม่ได้อะ อยากทำอะไรพี่เลนพี่เลน เอาน้ำมาใส่นี่ดีกว่าเดี๋ยวไปเอาน้ำสักแป๊บนึงนะคะเพราะว่ารอน้ำมันจะ รออีกนานเลยค่ะเพราะมัน ถ้าตัวไม่ได้ตัดต่อไว้ก็ถ้าไม่ได้สต็อปคลิปไว้ก็ ไม่ได้ไปเอานะคะไปเอาก่อนแป๊บนึงนะ นี่น้ำมาแล้ว แบบเหม็นคาว มาใส่ดีกว่า ใส่นิดนึงนะคะ อยากกินน้ำมะพร้าวน้ำแบบมะพร้าวมะพร้าวอ่ะ มันน่าจะอร่อยนะคะ น้ำแบบมะพร้าวมะพร้าวตอนที่เราไปโลตัสเรา ไม่กล้ารีวิวนะคะ เราก็เลยแอบรีวิวตรงกล้องวงจรนะคะ กล้องวงจรในโลตัสเราแอบรีวิวนะคะ แบบนึกว่าเป็นกล้องแล้วกัน ก็รีวิวบ้าไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า แย่ ก็รสชาติจางๆ จืดๆจางๆเหมือนเดิมเลยแหละ แต่ก็ได้กินมะพร้าวขึ้นมานะคะ น้ำอุ๊ย เดี๋ยวให้ดูนะ อีกละกล้องกดเองกล้องกล้อง กล้องไปเลยไม่รู้ ประมาณนี้เลยอ่ะ เห็นเปล่า อ่ะ อืม อืม นี่ไงน้ำ Hey, you know what it did? What the fuck? Ready, ready, go, ready, go, let it go. เราอยู่ป สี่ก็ยังขึ้นม ไม่อยากแก่ แต่เราเป็นเด็กด้วย เราเป็นเด็กนะคะ เรายังไม่ได้เป็นปจดคือประจำเดือน ขนาดเราอยู่ป สี่เรายังไม่ได้เป็นก็ดีใจค่ะ เพื่อนเราเป็นแล้วค่ะ เพื่อนเราเป็นปจดประจำเดือนนะคะ แต่เรายังไม่ได้เป็น <laughs> แปลว่าเราเด็กอยู่ เราไม่อยากแก่ เราอยากเป็นเด็กติ้งตองบ้าบอคอแตกตายอยู่ คือคือ อืม คือว่าเรา ถึงแม้เราอยู่ป ห้า ป หกก็ เราไม่ได้แก่นะคะเป็นเด็กน้อยพุ่นน่าสงสาร เราไม่น่าว่าพี่เราแก่เลยเห็นไหมเราเริ่มจากป ห้าเวลามันช่างรวดเร็วจริงๆเลยเนาะ มีเวลาคุยเยอะเลย ว่าเมมมันสักประมาณสิบเอ็ดนาทีสี่สิบหก วินะคะมันมีเวลาจำกัดนะคะ มันเป็นโทรศัพท์ ซัมซุงนะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวกำ เดี๋ยวเรา พาไปที่กระจกเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะรุ่นซัมซุงนะ ซัมซุง รุ่นซัมซุง
พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ในฐานะทูตสันถวไมตรีของ ยู เอ็น โอ ดี ซี น้องไปต่ำมัน
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
แม่พริกนี่บ่แม่
อย่าลืมกด ไลค์โอ้ no กด
ไปรับเลยแม่อย่ามา
แชร์ กด subscribe เพื่อให้สกุชชี่มันสมัน slow กว่าเดิมนะ บีบเข้าไป บีบให้มัน slow และนิ่มฟุดฟุดเลยนะ
น้องใส่เหนียวไว้ได้ใส่ซูชิ
เออ มันไม่ใช่เพลงอ่ะมันมืดกว่าเดิมเพราะว่า
โอ้
แม่เราปิดไฟครับ เออก็สำหรับคลิปนี้ไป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 ก่อนครับไปช่วยแม่ตำพริกนะครับไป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 
เอาใส่อ๋อ